สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระกิตติศักดิ์ กิตติธโร ท่านประธานสงฆ์ นำบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ทำวัดเย็น พร้อมทั้งอาราธนาศีลแปด และสมาทานธุดงค์ ก่อนที่จะได้ปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ต่อมาจึงได้เริ่มพิธีจุดประทีปบูชาธรรม เนื่องในวาระส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ โดยมีกัลยาณมิตรศิวพร มิยาอุจิ และกัลยาณมิตรเม มิยาอุจิ เป็นประธานเอก นำจุดประทีป ตามด้วยคณะลูกพระธัมฯวัดพระธรรมกายไอจิ ก็ได้ร่วมกันจุดประทีปกันอย่างเบิกบานในบุญ ขออภัยค่ะ นอกจากนี้ยังได้รับของข้าวสารมหามงคล และน้ำมนต์จากคณะสงฆ์ ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรม คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ